Dead end, dead end แต่ใจยังเดินต่อ
เห็นชัดว่าเจ็บแต่ก็ยังฝืนไปพร้อมเธอ
เมื่อวันที่เราเดินมาถึงทางตัน ฉันก็ยังจะพยายามเดินต่อ ทั้งที่รู้ว่ายิ่งเดินยิ่งเจ็บแต่หัวใจมันยังผูกไว้กับเธอจนสมองบอกให้หยุดแต่ฉันทำไม่ได้เลย Keep walking though it hurts. เมื่อวันที่เราเดินมาถึงทางตัน ฉันก็ยังจะพยายามเดินต่อ ทั้งที่รู้ว่ายิ่งเดินยิ่งเจ็บแต่หัวใจมันยังผูกไว้กับเธอจนสมองบอกให้หยุด แต่ฉันทำไม่ได้เลย Keep walking though it hurts. Yeah, ฉันมองเห็นภาพเราชัด เหมือนหนังที่ใกล้ตัดจบ รอยยิ้มที่เคยมีเริ่มเลือนคำหวานที่เคยไม่มีอีกแล้ว เธอเงียบลงทุกวัน ฉันก็พยายามดังขึ้นเพื่อให้เธอได้ยิน แต่ยิ่งดังยิ่งทำให้เธอถอยเหมือนทุกข้างก้าวของฉันผลักเธอไกลขึ้นทุกทีเรามาถึงจุดที่ฝืนมันไม่ไหว แต่ทำไมใจฉันยังอยากพยายาม Love is blind and I'm losing sight แม้รู้ว่าเธอไม่ได้อยากให้ฉันอยู่แล้วก็ตาม Yeah เหตุผลมันชัดเจนแต่หัวใจมันไม่เคยชอบความชัดเจนเลยยิ่งเจ็บก็ยิ่งผูกพันยิ่งเสียใจยิ่งอยากลองเมื่อวันที่เราเดินมาถึงทางตัน ฉันก็ยังจะพยายามเดินต่อ ทั้งที่รู้ว่ายิ่งเดินยิ่งเจ็บแต่หัวใจมันยังผูกไว้กับเธอจนสมองบอกให้หยุด แต่ฉันทำไม่ได้เลย Keep walking though it hurts. เมื่อวันที่เราเดินมาถึงทางตัน ฉันก็ยังจะพยายามเดินต่อ ทั้งที่รู้ว่ายิ่งเดินยิ่งเจ็บแต่หัวใจมันยังผูกไว้กับเธอจนสมองบอกให้หยุด แต่ฉันทำไม่ได้เลย Keep walking though it hurts.
Yeah. ฉันเข้าใจว่าเธอเหนื่อย เพราะฉันเองก็เหนื่อยเหมือนกันแต่ความเหนื่อยของฉันมันยังมีเธอเป็นเหตุผลที่อยากไปต่อ เธอเคยมองฉันด้วยสายตาที่สวยที่สุด วันนี้มันเหลือแต่สายตาที่อยากให้ฉันปล่อย แต่การปล่อยมันไม่ง่าย โดยเฉพาะ
ความทรงจำดีๆยังไม่ยอมตาย ฉันเดินในทางตันแต่ในหัวใจฉันยังเห็นเธอยืนรอแม้รู้ว่ามันคือภาพลวงแต่ฉันก็เลือกเชื่อภาพนั้นมากกว่าความจริง If love could turn around I wait แต่ทางตันก็คือทางตัน
ฉันแค่หวังว่าเธอหันกลับมามองอีกครั้ง แม้จะเป็นเพียงวินาทีเดียวก็ตาม
Yeah. เมื่อวันที่เราเดินมาถึงทางตัน ฉันก็ยังจะพยายามเดินต่อ ทั้งที่รู้ว่ายิ่งดิ่งเจ็บแต่ใจมันยังผูกไว้กับเธอจนสมองบอกให้หยุด แต่ฉันทำไม่ได้เลย Keep walking under you.
ว่าเธอไว้แค่ว่าเธอ
ฉันก็ยังจะพยายามเดินต่อทั้งที่รู้ว่าแต่ใจมันยังผูกไว้กับเธอจนสมองบอกให้หยุดแต่ฉันทำไม่ได้เลย Keep walk
Walk alone, walk on, walk on, fade out.